ตลาดสดพระรามสี่
รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน พริกไทยตราไร่ทิพย์
เราอยากรู้ชีวิตของพี่ยุสักนิดหนึ่งพบรักกันหน้าองค์พระนี่ คลาสสิกมากจริงๆค่ะ <laughs> ยังไงพี่ยุเล่าหน่อยเร็ว
ก็
เจอกันยังไงที่องค์พระเนี่ย
ตอนนั้นมาเรียนค่ะแล้วก็มาอยู่กับอา อาขายของอยู่หลังร้านชนกันค่ะ
เขาก็ขายของกัน
ใช่เขาก็ขายของตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
แล้วพี่ยุขายอะไรตอนนั้นคุณอา
ใช่ ขายบะหมี่เกี๊ยวค่ะบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งค่ะ
หลังชนกันหลังชนกัน่อะไรยังไงคะเลยอยู่ดีๆเราไปคุยอะไรกันยังไงถึงแบบถูกใจโป๊ะแชะกันอย่างเงี้ย
ใช ก็ ตอนแรกเป็นแม่สื่อก่อน
หมายถึงพี่ไปเป็นแม่สื่อให้เขาสื่อไปคู่กับใครคะ
ใช่ ไปคู่กับเพื่อน
เพื่อน
ไปคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
โอ้ โถแล้วยังไงคะ
ก็ มันก็คุยกันไปคุยกันมาก็ไม่รู้ชอบตอนไหน
แม่สื่อแม่ชักรักซะเอง ความรักของทั้งคู่เนี่ยทำเอามะม่วงน้ำปลาหวานจืดไปเลย
บางทีแบบว่าให้ไปซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาวิ่งไปซื้อให้บางทีถ้าไม่มีใครไปซื้ออย่างเงี้ยหลอกใช้ให้เขาไปซื้อของบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะได้มีโอกาสคุยกันอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ทำให้เราด้วย
ก็ทำค่ะตอนนั้นเวลาเยอะเลย <laughs> ใช่วิ่งซื้อให้
หรอ แล้วสุดท้ายมารู้สึกตอนไหนว่าเอ๊ะจริงๆเรารู้สึกกันเองสองคนแบบรู้สึก ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คุยคุยเหมือนรู้สึก คุยพักหลังคุยกันเยอะขึ้นนะคะเริ่มไม่คุยถึงคนอื่นแล้ว
คุยกันเองแล้วตอนนี้
ใช่คุยกันเอง
แล้วเราไปมองเห็นอะไรในตัวของพี่ปอง
ดูแลดีอะค่ะเขาปากไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาใจดี เขาพูดไม่ค่อยเพราะแต่ว่าเขาใจดีอะลึกๆแล้วเขาเป็นคนใจดี
เพราะเราเจอเขาตลอดเวลา
ใช่เขาก็จะห่วงห่วงห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นลองไปฟังเฮียปอข้างหลังบ้างเอ๊ยยังไง เฮียครับเฮียเดินหนีเฮียเหมือนเฮียรู้ ไปปิ๊งอะไรในตัวพี่ยุเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ก็ขยันดูทรงแล้วเก่ง
ใช้คำว่าดูทรง
สั้นๆ ได้ใจไปครองแบบนี้เลยแหมเอ้ย
ตอนนั้นที่เจอกันนี่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นพี่ประมาณ
21
18มั้ง
8จะ21
18 18
ผิว18
ใช่คบกันมาได้ประมาณปีหนึ่ง
แล้วก็โป๊ะเชะเลย
ค่ะ
แต่งงานเลย
แต่งงานเลยมีน้องเลย
เดี๋ยวนะ ถ้า18แสดงว่าพี่ยุ
19 19 มีน้องแต่ง 19 ค่ะแต่งรู้สึกว่าจะน่าจะ19หรือไงเนี่ย
แต่งงานเลย ว้าว แต่งแล้วมีน้องเบลเลย
มีน้องเบลแล้วก็แต่งเลย
โตทันใช้เลยอ่ะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่า
10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย มันต้องมีแบบ
อ๋อ
ความรักแบบไหนที่แบบเอ้ยทำให้เราครองคู่กันมาช่วยกันทำมาหากินทำทุกอย่างมาด้วยกันเนี่ย
อดทนนะคะอดทนอดทนแล้วก็บางทีก็ เห็นใจกันนะคะแล้วเขาก็เป็นคนใจดีก็อยู่ได้ค่ะทนได้ใช่
แล้วก็อยู่ได้ทะเลาะกันบ้างไหมคะ
บ่อย <laughs> บ่อยค่ะแต่ว่า ก็ยังห่วงกันอยู่อะค่ะมันอยู่ด้วยกันนานแล้วค่ะก็ยัง บางทีพูดไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็ทนกันได้ค่ะ
ทนกันได้อดทนกันเนาะ
ใช่
ความรักเกิดหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ตกลงปลงใจเพราะความขยันขันแข็งสมเป็นลูกหลานองค์พระค่ะ
ปกติเวลาพี่ยุบูชาหรือว่าไหว้หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ยุจะบอกกล่าวยังไงบ้างคะ
ก็นึกถึงท่านนะคะจะทำอะไรก็จะไปไหนเดินทางทำการค้าอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงท่านเวลาทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงท่านตลอดค่ะ ใช่ตลอด
ต้องมีแบบวิธีการไหว้ไหมอย่างเวลาเราขอเราควรจะขอยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่บางทีก็ใช้การบนไข่ต้มสีแดงอะค่ะ
อ๋อไข่ต้มสีแดงด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไข่ต้มสีแดงกี่ฟองก็ว่าไปตามที่เราอยากจะขอ
ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่พี่จะไหว้ประจำอยู่แล้วนะคะปีใหม่ตรุษจีนศาสตร์จีน นึกถึงท่านตลอด
ของพี่ยุส่วนใหญ่ขอเรื่องการงานหน้าที่
ของใช่ค่ะส่วนใหญ่การค้าอย่างเงี้ยค่ะบางทีมีย่าป่วยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็มาขอท่านให้ช่วยอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะต้องตามไปไหว้ซะหน่อยไหนๆก็มีโอกาสได้มาแล้วเนาะเราต้มไข่แล้วก็ไปถวายท่านเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเกิดมาเราก็เห็นตั้งแต่เด็ก เราก็เลยเลื่อมใสและศรัทธามาตลอดก็ไม่เชิงบนนะครับส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องที่เรื่องทางเรื่องการค้าขายเงี้ยเราก็นึกถึงท่านให้ท่านช่วยหลวงพ่อลูกขอทำกินที่นี่นะให้ช่วยลูกด้วย แล้วก็เราก็ พอวันรุ่งขึ้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็ไปไหว้ปกติเราจะไหว้ท่านทุกปีอยู่แล้ว พอเวลาตรุษจีนเงี้ยก็จะไหว้ปีใหม่ก็จะไปไหว้ จ้ะมีเทศกาลวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยครับก็จะไปไหว้ตลอดเหมือนเราเป็นลูกท่านนะครับพอเราอยู่ตรงนี้เกิดมาตรงนี้มีปัญหา บางทีเราก็พึ่งธรรมะนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงพระร่วงโรจนฤทธิ์ ให้ช่วยแก้ปัญหาบางทีเราเจอทางตันอย่างเงี้ยครับนึกถึงท่านให้ท่านช่วยท่านก็ช่วยตลอด ประชาชนที่อื่นมาจากทั่วสารทิศก็มากราบไหว้ท่าน ท่านก็ช่วยเหลือทุกคนครับถ้าคนอื่นชอบบนอย่างเงี้ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ว่าหลวงพ่อท่านชอบ ที่ผมเห็นเขาเล่ากันมานะที่เห็นนะก็มีปลาร้าอีกอย่างหนึ่งที่เขาแก้บนได้ ปลาร้าหลวงพ่อท่านก็ชอบนะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้มาไม่กี่ปีนี่เอง ผมก็สงสัยว่ามีโหลอะไรที่ตรงฐานพระร่วงครับด้านบนอ่ะ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ที่บอกอ๋อเป็นถังปลาร้าเพราะอ้าวแล้วเขามาแก้บนได้เหรอบอกได้จริงๆมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าแก้บนได้หลวงพ่อท่านก็ชอบ
คนที่มากราบนมัสการหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะ เขามาขอหลายเรื่อง ถ้าใช้มาขอมาบนบานอะไรส่วนมากก็จะเป็นใช้ไข่ต้มแดง แล้วก็ปลาร้าเขาบนบานมาตั้งแต่เก่าก่อนแล้ว ไข่ต้มส่วนเอาไปย้อมเป็นสีแดงแต่ของหลวงพ่อพระร่วงเนี่ยขายที่เรื่องหน้าที่การงานด้วยพวกข้าราชการก็มาขอกันเยอะขอให้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น อย่าขออย่างเดียวคือเรื่องเกณฑ์ทหาร แต่ขอเลยทหารโดนแน่
หลังจากที่พี่ยุบอกกล่าว เล่าขานกันมาแล้วแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในละแวกนี้ท่านบอกมานะคะว่าเวลาที่เราจะมาขอพรหรือมาไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยเขาจะไหว้ด้วยไข่ต้ม แต่ต้องเป็นสีแดงซึ่งเราก็มีการต้มมาให้เป็นสีแดงแบบนี้แล้วนะคะเปลือกข้างนอกจะเป็นสีแดงเลยข้างในเป็นไข่ต้ม เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรกันสักนิดนึงนะคะ
วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นนอกชนิดราชวรมหาวิหาร องค์พระปฐมเจดีย์เป็นพระเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัยค่ะ สร้างขึ้นมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึง2องค์ โดยมีพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปประจำวัดค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะแบบสุโขทัยและเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไทยและลูกหลานชาวนครปฐมนั่นเองล่ะค่ะ
มาเลย ธูปเทียนดอกไม้ตามกำลังศรัทธาค่ะแม่บอกอยู่บอกว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราทำบุญเราทำด้วยใจ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครง
อาจารย์ลักษณ์สอนมาบอกว่าให้พูดไปเลยว่าขอให้เคราะห์ดับไปกับเทียน อาจารย์ลักษณ์บอกมาค่ะว่าถ้าเกิดเทียนดับไปก็ให้พูดแบบนี้ไปเลยอาจารย์ลักษณ์มีเคล็ดลับมาค่ะที่ท่านบอกเอาไว้ก็คือว่าให้เราเนี่ยจุดธูปจุดเทียนอ่ะให้เสร็จไปก่อนเลยก็ได้แล้วอย่างเวลาจะปักธูปเนี่ยให้ปักด้านในค่ะคนอื่นเวลาเขามาปักเนี่ยเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องข้ามมือไปข้ามมือมาแล้วที่สำคัญเราปักก่อนแล้วค่อยมาสวด มาบูชาคาถาก็ได้เพราะว่าธูปหรือว่าเทียนเนี่ยจะได้ไม่ไปชนหลังของคนอื่นด้วยนะคะข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นที่วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ของบูชา ต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมีคาถาบูชานะคะซึ่งก็จะมีป้ายติดอยู่ตรงนี้แล้วท่องนะโม3จบก่อนตามด้วยบทบูชาแล้วก็บอกด้วยว่า วันนี้เรานำไข่ต้มสีแดง9ฟองมาถวายนะคะที่สำคัญเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเลยบอกว่าเวลาขอพรเนี่ยให้ต้องมองไปที่ ดวงตาของท่านนะคะแล้วก็บอกสิ่งที่เรามาขอ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะคะอย่างบางคนถ้าเกิดว่ามีการบนบานศาลกล่าวเนี่ยก็คือ อันนี้ถวายไข่ไปก่อนบนบานศาลกล่าว ก็เอาสิ่งของอย่างอื่นมาถวายได้เช่นกันนะคะแต่วันนี้ของรถเนี่ยเป็นขอพรเนาะ แล้วก็เอาไข่มาถวายเลย ค่ะ ฮะขออะไรด้วยมีถามด้วยขออะไรจะบอกได้ไงล่ะ ช่วงเย็นๆองค์พระปฐมเจดีย์เป็นตลาดที่เรียกว่าคึกคักและโดยปกติเนี่ยคนจะเยอะจริงๆค่ะเมื่อก่อนเขาจะใส่เอาไว้ในอย่างนี้
ใช่ก็ใส่ในนี้ค่ะใช่ เปิดทานตรงนี้เลย
ตัวเองโยนแล้วให้ลูกค้ารับก็ได้เหรอ มาเลยมาเลย ตลาดสดพระราม 4